พิมพรี่หยุดก่อน นี่บอสคนใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
ไปเราไปกันต่อครับ
โอ้ย นึกว่าผีอุ้ยหน้าแลหน้าดำว่าสั่นผู้ใดสิว่ามักเนาะ บอดเขารอกระดอกเขาสิว่ามักคนผู้หายแบบเฮาเลยจังใดล่ะ โอ๊ยน้อยเนื้อต่ำใจอาย
พิมพรี่
เป็นหยังล่ะผู้ใดเอิ้น
นี่สิมาสะเดิดสะเดาอีหยังคือปากกระเดิดอยู่นี่บ่มีความมั่นใจอีหยังเลย
ก็เมืองหนาจะได้เนาะเทิงป่าเทิงกะแหลกาตาดอยู่ผู้ใดสิมามักฉันเนาะฉันก็มักผู้ชายผู้ชายก็บ่มักฉันเนาะ
นี่ฉันมีหาวิธีมาบอกเธอในเรื่องของความสวยหนึ่งเธอต้องดื่มน้ำให้เยอะสองเธอต้องทาครีมกันแดดไม่ว่าจะเป็นครีมผิวครีมหน้าสามเธอต้องพักผ่อนให้เพียงพอสี่เธอต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ต้องกิน และหานี่เด้อนี่นีเวีย Pearl White สีชมพูเนี่ยดีซอยในเรื่องของสำหรับหน้าผิวมองคล้ำริ้วรอยเธอก็สิจางลง สีเขียวก็สำหรับผิวมันมองคล้ำเธอก็ต้องเอาไปใส่เด้อ
ว้าวเลิศแต่เคล็ดลับกิบเก๋ดีมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยฉันขอเด้อ
เอาไปใส่เลยไปใส่เลย
ขอโทษนะครับคุณ
ว่าไงคะ
นี่คุณใช่เลขาคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ค่ะฉันพิมพรี่เลยค่ะคนใหม่ไงคะ
ถ้าอย่างนั้นรบกวนขอเบอร์ติดต่อคุณไว้หน่อยได้ไหมครับ
อุ๊ยแก น้ำตาลเขาขอเบอร์ฉันน่ะ
ก็ให้เขาไปสิ
เฮ้ย นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
But I'm misdiagnosed.